ผมชื่อเด็กชาย WAKIM ม.3/10 เลขที่ 10 ครับ วันนี้มาทำรายงานการขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อครับ มาดูครับ มาดูรอยเปื้อนครับ ผมจะสาธิตวิธีการซักให้สะอาดนะครับ ขั้นแรกเทน้ำลงไปครับ พอประมาณนะครับ ต่อไปเอาแฟบครับ พอประมาณนะครับ นี่ครับขยำให้แฟบเข้ากันกับเสื้อนะครับ ต่อไปนะครับ เริ่มขัดจากที่สกปรกที่สุดนะครับ และขัดส่วนต่างๆที่มันเปื้อนนะครับ นี่แหละครับ ต่อไปก็ปั้นน้ำออกจากผ้านะครับ พอสะอาดแล้วก็ล้างออกครับ พอล้างเสร็จแล้วคราบเปื้อนและคราบสกปรกอะไรก็จะหายไปนะครับ